ครับพี่น้อง
ไม่ได้ธรรมดานะ
วันนี้เซียนต๋องสิต้มเอียนสู่กินเนาะครับ
ไฟแช็ก
วันนี้
มื้อนี้มา
เมนูต้มเอียนครับผม
ครับ มื้อนี้มาสวน
ฝีมือครับ
ครับ มาสวนในทุเรียนเนาะครับ พาเซียนต๋องมาเที่ยวครับ
ครับผม แม่มาได้โดนดอกมีกลับแล้ว
เพื่อนก็กลับแล้วเนาะ
ครับพี่น้องครับ
ครับ โอ้ย จับเอา จับเอา
ครูเจ๊ไม่ได้ใส่หม้อ
เพิ่นเอาเหล้าเทใส่ด้วย
ใช่ ให้มันหมด
เซียนต๋องสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ต้มเอียนครับ
ต้มเอียน
เอียน
เอาคือใส่เหล้าขาว
โอ้ย มันกินในหม้อครับ เห็นลิ้นครับ ขนาดคนกินคนยังลิ้นครับผม
ว้าว
ครับ
เกินนอกเอียนเนาะ
ครับ นอกเอียนครับ
เออ
ข้างในก็นอกคนเหรอครับ
ใส่มีเอียนนี่ตัว
เดี๋ยวอยู่นี่
เอาเขย่าก่อน เขย่าบ่ เอาต้องเขย่าอยู่บ่ ใส่ เว้าเหรียญได้ซื้อใส่มึง
เต็งต่ำ
เต็งต่ำบ่
ครับ
อ่ะ เอาไว้
โอ้ เจ๋ไง
ผู้บ่าวคอยมา ขอนเพื่อนทันเด้อ
เออ เจ๋ไง
ลูกผู้ใหญ่บ้าน
<laughs>
มันจะมาหมู่ 8 แล้ว
ลูกผู้ใหญ่หมู่ 8
ใส่เปิดมันสายบ่
อ๋อ ตายแล้วมันกัน
โอ้ มันบ่คันนอกดอก
เงี้ยวเงี้ยว
ใส่หน่อยโพด
ใส่ยังเราน่ะ
สีลายโพดจังได๋
นี่ เอียนกินบ่หลาย ก็เลยคนกิน เดี๋ยวสิบ่เมา
มันฉีดฮอร์โมน
ยกมาให้แม่ก่อน
โอเค
เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนช่วงครับผม แจ๋ว
มันได้หยังมา
ครับผม อันนี้ครับ คือว่าบักสองเต้าครับ ภารกิจปั๊บ 40 นาที
เออ
ครับผม นี่แหละครับ ของแท้ดั้งเดิม สาวอุบลครับ สาวอุบล
สาวอุบล
สาวอุบลมาอยู่ศรีสะเกษแหละครับ เดี๋ยวนี้ครับ ศรีสะเกษกับสาวอุบลมาพากันมาดิ เบิ่งโลดครับ ให้เป็นผู้บัญชา เอารอด ให้เป็นผู้กองผู้หยังก็ว่ากันไปนะครับ
เออ กินกับต้มเอียนเนาะ
กินต้มเอียนครับ ต้มเอียน แม่น ต้มเอียน โอ้ เยอะแยะไปเลยครับผม หม้อหนึ่ง
ของมันเข้ากันกับต้มเอียน
เออ เอาครับ เอาไปเลย
ทีมงาน
ทีมงาน
ทีมงานอยู่สวน เจนิกกี้ เออ ของแท้
ของแท้
มันจะปรุง มันเป็นหยัง ตัวนั้นผมก็ตาย
เพิ่นเฮ็ดอีหยังเซียนต๋อง
เฮ็ดปลาไหลครับ
เอาเฮ็ดปลาไหล เป็นหยังเขาต้องใส่ใบตะไคร้นำ
เป็นหมื่นครับ เป็นมีเนื้อครับ
อ๋อ ไม่ อ๋อ
นานได้นกเนี่ย
บ่เบื่อ
นี่เด้อครับ วิธีบ่อยากให้เอียนมันลื่นครับ
บ่อยากเอียนมันคาว
เอียนหรอครับ เอาข้าวเอียนหรอครับ
เอาเงี้ยเนี่ย
มันแห้งโพดครับ
ที่เรากินมาแล้ว
ต้มเอียนเนาะ
ไว้มันก็เออบ้านหลังชายร้านเรา มันเป็นแบบที่ปิ้ง สีแดงไหม สีแดงเอากลับคืนมา เราซื้อใหม่วันนี้
สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า
เออ ยึดไว้เลย
สีฟ้าของผม
เอียนลูกหัวครับ
ฝาปิดมันจะเอาลงได้ยังไง
มาแล้วครับ มานี่ต้มเป็ดปลาไหลนะครับผม
เป็ดปลาไหล
ครับผม
ว้าวเนี่ย
ว้าว
กิน กินแล้วก็กิน
สองโต
โอ้ย ต้มเอียนมาแล้วครับ
ครับ
เกือบล้นแล้วได้นั่น
เอา
ส่วนมันหน่อยเว้ย
บ่
เอามา
บ่ถ้วย
กะละมัง
เอาเข้ามา
เอามาทางทาง
เอาชิมดู ชิมดู
นี่พ่อ
ครับ กินแล้วครับ พักกัน พักกันนอน
ไม่กิน กินก่อนเลย
ครับผม
กินนอน
เป็นไง เป็นไงเซียนต๋อง
โอเค
สดน้ำก่อน สดน้ำ
ครับ ฮ้อน
ขอให้ทุกคน
ฮ้อน
สุดยอดเลย
ฮ้อนบ่
แซ่บบ่
โอ้ ฮ้อน
แซ่บครับ
กินอีก
โอ้ ว้าว
เป็นไงหัวหน้า
ครับผม
ให้หิว
สุดยอด ว้าว
อีกหลาย
เด้อ
ต้มเอียนครับ
นก นก นก
ย่างหมูสามชั้น
เย็นนะนะว่า
โอ้
เลยตักเลย ตักเลย เออ นี่ล่ะ
สุดยอดเลย
ครับ เต็มครับ นี่ครับ
ตักเอา ตักเอา
เอา ไอ้บ้า
มันเหลือลงสา
เอ้า มันเหลือลงสาล่ะ
นี่ครับ เย็นครับ
โอ้ โคโล เฮ้ย โคโลครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บ้า เอา
ทำแขนเลย
เอียน เอียนก็รู้นี่
โอ้ย เอียนทำแขนเลย
กินผู้เดียว 2 โล
โอ้ย เอียน เอียนทำแขนนะ เอาเอียน
เวลามันหดเลย
บ่หด หด บ่หด
อ๋อ หดแล้วแม่ นี่ของหมู่ 8 นะ
บ่ได้ใส่กล้วยบ่
ฝีมือเซียนต๋องเป็นไง
มา กินให้เสร็จจะได้ไปนอน
โอ้
ครับ
แซ่บๆ
ตัวใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ครับผม
ครับผม
แน่เลยเอา
เยี่ยม
ยอดเลย
มันบ่มี
แจ๋ว
เดี๋ยวมันสิ
อ๋อ มีครับ